สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดราคาทองคำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนปรับลงแล้วรีบเลยเมื่อเทียบราคาปิดวันนี้ราคาทองคำประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนปรับลง ห้าสิบ บาทเมื่อเปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาโดยทองรูปพรรณขายออกที่ราคาบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำหรือ Gold Trader Association เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศรับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทขายออกที่ราคาบาทละ สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทตามประกาศครั้งล่าสุดสำหรับทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ สองหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาทยี่สิบแปด สตางค์ส่วนราคาขายออกอยู่ที่ราคาบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาททั้งนี้ในส่วนของราคาทองคำโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ